สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่ช่อง NUTmakeup นะครับช่องที่มีแต่สาระดีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ตอนช่วงที่คลิป on เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงวันปีใหม่พอดีนะครับก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีนี้และก็ตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวที่จะมาคุยกันนะครับก็บอกเลยว่าก็ครบถ้วนเหมือนเดิมครับก็จะมีตั้งแต่ประวัตินะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าประวัติของเจ้ากระเป๋าใบนี้ให้ฟังกันนะครับแล้วก็ ลักษณะข้อดีข้อเสียของการใช้งานนะครับแต่ว่าวันนี้นัทยังไม่เคยใช้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะ research มาพอสมควรหลังจากที่ได้น้องเข้ามานะครับเราก็จะมาเล่าแล้วก็จะมาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะครับผมสำหรับของที่นัทได้มาวันนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้นัทนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไปชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็พร้อมนะฮะที่เราจะไปแกะกล่องกันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็มากับเจ้าเดิมนะฮะก็คือน้องคามิเลียนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคามิเลียไม่ได้สีขาวนะฮะแต่ว่าเป็นคามิเลียสีดำนะครับผมต้องเล่านิดนึงว่าแบบวันนี้เดี๋ยวแกะไปด้วยนะครับระหว่างที่เรากำลัง เล่าไปด้วยนะครับคือวันนี้ ที่นัดไปซื้อนะครับเป็นช่วงของ คริสต์มาสก็คือเป็น Happy New Year นะครับเป็นช่วงปีใหม่พอดีนะครับซึ่ง Chanel เนี่ยก็จะมีลักษณะของ Packaging เนี่ยที่เปลี่ยนไปที่ไม่เหมือนกับตัว Permanent Collection นะครับก็คือหมายถึงว่า ปกติเนี่ย Chanel จะใช้โบสีขาวใช่ไหมครับแต่ว่าในช่วง Seasonal เนี่ยช่วงปีใหม่นะครับ Chanel จะใช้เป็นโบแบบนี้สีดำนะครับแล้วก็สกรีนสีทองแบบนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยก็มีความแบบว่าเธอฉันอยากได้โบฉัน ก็เลยไปดูปรากฏว่าคือใจจริงอะครับพอดีนัดลงทะเบียนกับทางCentral Embassy นะครับแล้วก็เราซื้อ 30,000 เนี่ยเราจะได้ cashback คืนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับซึ่งเดี๋ยวโปรเจกต์เนี้ยครับมันจะมีเรื่อยๆเลย นะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนติดตามแล้วกันนะครับใน Central Embassy นะครับในเพจของทาง Central Embassy อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะเพราะว่าซื้อเองนะฮะแต่ว่าอันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับก็ จะร่วมกับบัตรเครดิตต่างๆนะครับก็คือซื้อ 30,000 คือ 10,000 นะครับก็ถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยนัทไม่ได้จะเข้าไปซื้อเลยนะครับเพราะว่าใจเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่ารุ่นนี้ครับมันเป็นรุ่นที่ต้องลงชื่อจองต้อง walk in หลายครั้งหรือว่าต้องแบบต้องตั้งใจจริงๆว่าจะเอาแล้วแบบตะเวนหานู่นนี่นั่นนะครับคือเราไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะซื้อเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับคือใจจริงเนี่ยเราอยากได้แค่ wallet on chain นะครับก็คือ walk นั่นเองเนาะซึ่งก็จะเป็นกระเป๋าใบน้อยๆซึ่งเราก็จะมีความแบบหิ้วแบบช่วงนี้เนาะปวดไหล่อะไรเงี้ยเราก็อยากได้ใบเล็กๆอะไรเงี้ยหิ้วเนาะทีนี้ปรากฏว่า ก็เราก็แกล้งถามไงแกล้งถามไม่มีหรอกคือแบบ ในหัวคิดว่าไม่มีหรอกแกมันจะไปมีได้ไงล่ะมันก็ ของแบบนี้ไม่มีอยู่แล้วมี ก็เลยยังไงล่ะก็เลยต้องโดนไง นะฮะโอเคนะครับสำหรับในกล่องนะครับก็อันนี้นัดหยิบออกมาก่อนแล้วนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว ใบเสร็จนะครับของเจ้าตัวกระเป๋าใบนี้นะครับก็ออกจาก Central Embassy เหมือนเดิมนะครับ ใบนี้เนี่ยซื้อเมื่อวันที่ 26 December นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับก็เป็นวันที่ร่วมงานกับทางห้างนะครับที่นัดบอกว่ามีโปรนะครับก็อันนี้ก็จะได้ใบเสร็จนะครับแบบนี้เนาะใส่มาในซองที่เป็นดอกคาเมเลียแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีคู่มือสินค้านะครับลักษณะเหมือนรอบที่แล้วเลยที่เรา unbox กันนะครับก็จะมีคู่มือสินค้านะครับ แล้วก็ หยิบออกมาแล้วน้องกำลังหันอยู่ นี่ครับผม นะครับมาแล้วนะฮะน้องคาเมเลียดอกสีดำนะฮะซึ่งในถุงไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นถุงเปล่านะครับ ก็อย่างนี้จะเล่าให้ฟังครับว่าเจ้าตัวรุ่นนี้ครับที่นัดซื้อเนี่ยเป็น Chanel Boy นะครับไซส์ 10 นะครับหรือว่า 9.8 นั่นเองนะฮะจริงๆรุ่นนี้มันจะเป็น New Medium เนาะแล้วก็รุ่นนี้ครับก็จริงๆ Chanel เนี่ยออกเจ้าตัวบอยเนี่ยขึ้นมา เขาเรียกว่าอะไรนะผลิตออกมาครั้งแรกนะครับแล้วก็เปิดตัวเนี่ยใน เทศกาล Fall Winter ปี 2011 นะฮะซึ่งปีนี้ 2021 นะฮะแล้ว Fall Winter จริงๆก็จะอยู่ในช่วงแบบปลายปลายปีซึ่งจริงๆก็คือโดยสรุปก็คือว่าครบ 10 ปีพอดีนะฮะของเจ้าตัวChanel Boy นะฮะก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกเช่นเดียวกันนะฮะที่เราจะได้ทุบนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตแกะไปด้วยนะฮะที่ว่าระหว่างเราเล่านะครับ คราวที่แล้วมีคนบอกว่าไม่เห็นเลยจ้าว่าแกะตอนไหนก็เนี่ยแกะให้ดูอยู่นะครับ ดอกคาเมเลียก็จะมีความแข็งนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีความเป็น Camellia girl นะฮะก็ เจ้าตัว ชื่อบอยนะครับก็มาจากชื่อของคนรักของคุณโคโค่นะฮะหรือว่าคุณกราโบชาแนลหรือว่าโคโค่ชาแนลนั่นแหละที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเป็นคนรักนะฮะแต่ว่า อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะความรักนี้เกิดขึ้นในปี 1909 นะฮะก็จะเป็นความรักที่แกะโบแล้วนะฮะก็จะเป็นความรักที่ ไม่สมบูรณ์แบบมากนักนะฮะก็คุณโคโค่เนี่ยก็รักกับคุณบอยเนี่ยเป็นเวลา 9 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็พบว่าคุณบอยเนี่ยก็ได้จากโลกนี้ไปนะฮะแต่ระหว่างทางเนี่ยนะฮะก็มีความทุลักทุเลมากๆนะฮะเนื่องจากว่าคุณโคโค่ก็ไม่ใช่รักเดียวของคุณบอยนะฮะเพราะว่าคุณบอยเนี่ยก็มีภรรยาที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นหญิงสูงศักดิ์อยู่แล้วนะฮะที่อยู่ใน อยู่ในปารีสนะฮะแต่ว่าคุณบอยเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ ที่ช่วยเหลือ Chanel นะครับในการช่วยเหลือโคโค่นะครับในการที่จะเปิดร้านนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการให้โคโค่เนี่ยได้ออกคอลเลกชันที่เราจะเห็นว่า Chanel เนี่ยมีลักษณะของแฟชั่นเนี่ยที่มีความเขาเรียกว่า boyish มากๆก็คือแบบว่ามีความเหมือนผู้ชายมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือผู้ชายผู้หญิงใส่กางเกงอย่างเงี้ยฮะก็จะมีเนี่ยแหละ inspire ของคุณ มาจากคุณบอยเนี่ยนะครับที่ทางโคโค่ได้กล่าวไว้นะฮะก็คือมี inspire มาจาก ทางคุณบอยนั่นเองนะฮะซึ่งคุณบอยเนี่ยนะฮะรุ่นบอยนะฮะกลับไปที่รุ่นบอยแล้วนะฮะรุ่นบอยเนี่ยที่นะกำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะขออนุญาตเปิดไปด้วยนะฮะก็จะเป็น อุ้ยมาแล้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับที่นาซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นไซส์10นะครับ ขออนุญาตแกะนะฮะแกะแบบอย่างเบามือนะครับผม คือ อย่างที่นัทบอกครับว่าตัวนี้เป็น ชื่อเนี่ยมาจากคนรักของคุณโคโค่ชาแนลนะฮะแต่ว่าโคโค่ไม่ได้ออกแบบนะฮะรุ่นนี้เนี่ยออกแบบโดยคุณคาร์ลากาเฟลนะฮะซึ่งเป็น designer expert ของทาง ชาแนลเองนะครับซึ่ง วางขายครั้งแรกนะฮะอย่างที่นัทบอกไปแล้วนะฮะว่าในปี2011นะฮะซึ่งเป็นในช่วงของ Fall Winter นะฮะก็ได้เปิดตัวออกมาก็ถือว่าเป็นความสูสีดูดีกับตัว Classic Line เลยนะฮะของทาง Chanel เองนะฮะเปิดออกมานะครับมีขาดนิดหน่อยเนาะก็อย่าถือสาใดๆนะฮะแล้วเราก็จะพบกับนะฮะก็ยังไม่พบนะฮะก็จะมีกระดาษแบบนี้นะฮะที่เขาจะไอ้นี่มาให้ดอกหลุดแล้วนะฮะ คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อในช่วงนี้ครับมันจะได้เป็นดอกคามีเลียสีดำแล้วก็เป็นเซตที่เป็นNew Year นะฮะเราเจอกระเป๋านะครับผมนี่เราหยิบออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเราดูในกล่องก่อนนะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับเรามีคู่มือเหมือนเดิมครับอย่างเดียวเลยนะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับด้านล่างจะเป็นเจ้าตัวกระดาษนะครับที่เขา พับมาอย่างสวยงามนะฮะตามหลักแบบว่าโอริกามินะฮะแบบว่าพับกระดาษนะฮะแล้วก็ไม่ซีเรียสนะฮะเปิดออกมานะครับในตัวเล่มนี้นะครับก็จะมีนะครับผ้าเช็ดกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่นะบอกว่า ตัวเนี้ย เขาก็จะเคลือบน้ำยาไว้นะครับสำหรับใครที่มีกระเป๋า นะครับก็อย่าลืมใช้ตัวนี้ในการบำรุงนางบ้างนะฮะเหมือนครีมนะฮะคนเรายังต้องทาครีมเลยนะฮะกระเป๋าก็เช่นเดียวกันนะฮะอันนี้นะฮะเรากลับมาที่กระเป๋านะครับก็ รุ่นที่นัดได้มาอย่างที่นัดบอกว่านัดได้มาเป็นบอย10นะครับก็ถุงเป็นแบบนี้นะครับถุงผ้าเป็นแบบนี้สกรีนด้านข้างนะครับเป็น Chanel แบบนี้นะครับไม่ได้สกรีนแบบนี้เนาะสกรีนแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดออกมานะครับก็จะมีการห่อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีการติดสติกเกอร์มาอีกแล้วนะฮะเราก็จะขออนุญาตค่อยๆแกะสติกเกอร์นะฮะเพื่อไม่เกิดความเสียหายใดๆนะฮะกับเจ้าตัวกระดาษนะฮะซึ่ง ทำไมเอ่ย เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะที่จะไม่ขาดนะฮะแต่เขาก็ลองสติกเกอร์มาให้นะเหมือนที่คราวที่แล้วเลยนะครับก็คือเขามีสติกเกอร์ธรรมดามาให้ก่อนที่มันจะไม่กัดกระดาษนะครับ ก็จริงๆเนี่ยคุณคาร์ล ลากาเฟลนี่ก็ถือว่าเป็นแบบตัวจี๊ดแห่งวงการเหมือนกันนะก็คือแบบ คือสร้างชื่อสร้างอะไรให้แบบ Chanel ได้เยอะมากๆนะครับลักษณะเจ้าตัวนี้เป็น อะไหล่นะครับ รมดำนะฮะเป็นเงินรมดำนะฮะซึ่งทำไมเราถึงซื้อเงินรมดำนะฮะความจริงเลยนะฮะก็คือ มีใบเดียว นะฮะ เพราะว่าเขาหยิบออกมาให้ดูเนี่ยก็คือใบนี้เลยใบเดียวนะฮะแล้วก็ใบสุดท้ายใบเดียวนะฮะเขาบอกว่าใบสุดท้ายนะฮะแต่พอเวลาเราไปเข้าในกลุ่มนะฮะเราก็จะเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยเราได้มาอีกหลายใบนะฮะดิฉันก็งงว่าเอ๊ะมันใบเดียวตรงไหนนะฮะใบเดียวยังไงนะฮะ วิธีการที่เขาห่อมานะครับเขาก็จะห่อโซ่มานะครับแบบนี้เนาะแล้วก็แยกมาแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราเช็คเรียบร้อยนะครับว่าสภาพเนี่ยกริปนะฮะไม่มีริ้วรอยใดๆนะฮะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ Chanel Boy ไซส์ 10 นะครับ ราคาตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตดูราคานิดหนึ่งนะฮะอยู่ที่ถ้านะจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขออนุญาตดูชัวร์ๆนิดนึงครับใบเสร็จรับเงินอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตดูใบเสร็จนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ราคาที่นัดได้มานะครับอยู่ที่ 21,500 บาทครับผมซึ่งตอนนี้ resale นะฮะก็บวกไป 10,000 อะ resale นะฮะเพราะว่าเราเจออยู่นะฮะหรือการขายสิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่นะฮะซึ่งหน้าตาของน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดให้ดูนะฮะ คือเจ้าตัวสายเนี่ยครับเขาก็จะห่อมาให้แบบนี้เลยนะครับ วิธีการเก็บสายเดี๋ยวนะเล่าให้ฟังก่อนวิธีการเปิดก่อนนะฮะวิธีการเปิดนะฮะให้บีบตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดออกนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดตรงนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องของการเปิดมากเกินไปนะครับมันจะทำให้เขาเรียกว่ากระเป๋าเนี่ยมีความยับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเปิดเนี่ยด้วยความที่เราก็มีความถนอมเนาะเราก็เปิดเบาๆพอนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวรองแบบนี้นะครับวิธีการเก็บเนี่ยให้รองไว้ตลอดเวลานะครับเนื่องจากว่าหนังตรงนี้จะได้ไม่กระทบกับตรงนี้และตรงนี้จะไม่ได้เป็นเส้นนะครับไม่งั้นตรงช่วงนี้ของกระเป๋าเนี่ยจะมีความเป็นเส้นนะครับในลักษณะของการเก็บโซ่นะครับเมื่อ อันนี้นัดขออนุญาตเอาออกเลยนะครับด้านในเขาก็จะยัดนวมมาให้นะครับผม ทีนี้วิธีการเก็บเจ้าตัว Chanel Boy นะครับ ที่ SA แนะนำนะครับวิธีการคือเดี๋ยวนะขออนุญาตแกะอันนี้ด้วยนะฮะ คือราคาเนี่ย Chanel เนี่ยพอดีนัดได้คุยนะฮะกับทาง SA เนาะเขาก็บอกว่าราคาไม่เคยมีปรับลงนะฮะมีแต่คงที่คือไม่ปรับขึ้นนะฮะก็มีแค่ครั้งเดียวนะฮะในประวัติศาสตร์ชาติโลกนะฮะชาติไทยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นตลอดนะฮะขึ้นบ้างเล็กน้อยขึ้นน้อยขึ้นมากขึ้นตลอดนะฮะก็เลย ต้องทำแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะสายมันจะมีแบบนี้นะครับก็คือเป็นโซ่นะครับซึ่งสามารถกรอกกลิ้งได้พูดภาษามนุษย์ง่ายๆนะฮะกรอกกลิ้งได้นะแล้วก็จะมีส่วนของหนังนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้สามารถปรับความยาวได้นะฮะซึ่งโดยปกติเขาก็ไม่ปรับกันนะฮะวิธีการเก็บสายนะครับก็คือให้เราเปิดแฟลปตัวนี้ขึ้นนะครับฝาปิดเนาะแล้วก็ให้เอาเจ้าตัวตุ่มตรงนี้นะครับตุ่มตรงนี้ลงไปไว้ด้านล่างของกระเป๋า นะครับหมายถึงว่าให้ใส่เจ้าตัวตุ่มนี้เห็นตุ่มนี้ไหม นะครับให้ใส่ลงไปในกระเป๋าเพื่อไม่ให้ มีการกดทับของเจ้าตัวตุ่มนี้เมื่อเราสะพายเพราะว่าถ้าอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเราไม่เอาตุ่มนี้เข้าไปไว้ในนี้ลงข้างล่างนะครับเวลาที่เราสะพายขึ้นมาแบบนี้ เวลาที่เราสะพายขึ้นมาแบบนี้ เจ้าตัวตุ่มนี้ครับ ตุ่มนี้เนี่ยมันจะไปกดหนังตรงส่วนนี้ทำให้บริเวณนี้เป็นรอยอันนี้คือเคล็ดลับของการใช้เจ้าตัวChanel Boy นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ มุมต่างๆนะครับตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็น new แบบ new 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 เพิ่งออกมาจากช็อปนะฮะมันก็จะไม่มีความแบบใดๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลี่ยมมุมต่างๆนะฮะก็ต้องระวังมากๆนะครับในเรื่องของการใช้งานนะฮะอย่างเช่นการไปวางตามพื้นที่มันแบบมีความสากความด้านใดๆนะฮะก็ต้องหลีกเลี่ยงนิดหนึ่งนะฮะกระเป๋าเราก็ไม่ได้แบบใบละไหลแบบ500อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็มีความมูลค่านิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เวลาปิดนะครับโดยปกติบางท่านเนี่ยอาจจะใช้การกดลงไปเลยนะฮะซึ่งเราไม่แนะนำนะฮะเราแนะนำให้คุณบีบนิดนึงนะครับบีบนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มันกลับไปที่เดิมนะครับมันก็จะล็อกแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวลักษณะของโลโก้ตัวใหม่นะครับจะเป็น C ไขว้แบบนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นโลโก้รุ่นเก่านะครับก็จะเป็นC อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เราก็หาดูได้นะครับแล้วก็ รุ่นนี้อย่างที่นัทบอกว่าโชคดีมากๆนะคะก็คือ walk in ได้เลยนะคะโดยที่แบบไม่ต้องรอใดๆนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะครับผม น่าจะลองขออนุญาตใส่กระเป๋าสตางค์ให้ดูนะครับซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับนะก็แทรกคลิปไว้ให้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว Long Wallet นะครับของ Chanel เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า 2.55 นะครับซึ่งเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการใช้นะครับก็คือเปิดออกมา ลองดูก่อนนะฮะว่าใส่ได้ไหมนะครับแล้วเราก็จะใส่เข้าไปนะครับ มันสามารถใส่ได้พอดีเลยนะครับแต่ว่าใส่ได้แค่1ก็คือสุดแล้วนะครับด้านซ้ายขวาเนี่ยชนแล้วนะครับไม่สามารถใส่อะไรได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเราใช้งานจริงนะครับนัทก็ตอนนี้สั่งเจ้าตัว insert case มาเรียบร้อยนะครับก็คือเป็นไส้กระเป๋าเนาะที่มันจะช่วยดันทรงนะครับให้มันสวยเนาะก็จะสั่งมาเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะมาใส่ด้านในเพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นลักษณะของผ้านะฮะเป็นกำมะหยี่ผ้านะฮะซึ่งก็มีความน่าจะเลอะเทอะได้ง่ายนะครับแล้วก็รุ่นของนัทเนี่ยเป็นรุ่นของที่ซื้อปี 2021 ปลายปีหรือว่าเรียกง่ายๆว่าปี 2022 นะฮะก็จะเป็นรุ่นที่เป็นตัวใช้ไม่มีการ์ดแล้วนะครับจะเป็นรุ่นที่ใช้เจ้าตัวไมโครชิปแทนนะฮะจะเป็นรูปแบบของการฝังไมโครชิปนะฮะซึ่งตัวนี้ก็จะมีการแบบตรวจปลอมตรวจอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะ ง่ายกว่านะฮะเมื่อเข้าช็อปหรือเข้าสู่ระบบนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนะจะสะพายให้ดูนะครับผม สายนี้มันก็จะมีความแบบ flip ได้ใดๆเอ่ยนะฮะซึ่งดิฉันก็คือแบบว่าซึ่งเราก็คือต้องลองนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะสะพายให้ดูนะครับถ้ายืนจะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะ พอดีนะครับซึ่งเราเนี่ย keyword แรกคือเราอยากได้กระเป๋าใบเล็กนะครับก็จะค่อนข้างพอดีนะครับหรือ ในกรณีที่ เราอยากจะเอาขึ้นไหล่นะฮะเราก็สามารถที่จะ ใดๆได้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จะสามารถนำมันขึ้นไหล่ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรต่างๆได้อ๋อเพิ่มเติมนิดนึงครับด้านบนเนี้ยครับเนื่องจากว่ามันเป็นไซส์10เนาะมันมีความใหญ่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังอีกหนึ่งอย่างคือการเอา ดืดๆใดๆเนี่ยกดทับบริเวณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตกหลังแอ่นนะฮะ Chanel Boy เนี่ยจะเจอเรื่องปัญหาของการเกิดหลังแอ่นเนื่องจากว่าเราเนี่ยเอาอะไรใดๆเนี่ยกดลงบริเวณนี้ครับมันก็ทำให้หลังแอ่นนะฮะรวมทั้งนะฮะการใส่ของที่เยอะเกินไปทำให้น้องเนี่ยตูดอ้วนตูดพุงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตกท้องช้างนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็จะตกท้องช้างลงมาซึ่งปกติเขาก็เย็บมาให้ตกท้องช้างนิดนึงแล้วแหละแต่ว่าโอเคถ้ามันจะย้อยกว่านี้เนี่ยคือด้วยความมันเป็นหนังนะครับมันสามารถย้อยลงมาได้อีกเราก็ต้องระวังเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้นะก็แนะนำว่า ซื้อ insert case ใส่นะฮะหรือว่าตัวไส้กระเป๋านะฮะก็ซื้อใส่ไปนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยนะสายตรงนี้ถอดออกได้เลยนะครับคือจะไม่ใช้ก็ได้ใดๆนะฮะแต่มันก็จะตลกนิดนึงนะฮะ ซึ่งวิธีของเจ้าตัวฮิวบอยหรือว่าวิธีอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะดูได้จากหลายๆท่านนะฮะที่ได้รีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Chanel Boy นะฮะอันนี้เป็นหนังคาเวียร์นะครับคาเวียร์เนี่ยจะมีความเป็นเม็ด grain นะฮะก็จะเป็นเม็ดที่แบบว่า คงทนที่สุดแล้วนะของหนังนะฮะตอนแรกมีแรมด้วยนะคะ แบบกลัวมากกลัวในความแรมเบอร์นะฮะเพราะว่าแรมเนี่ยมีความถ้าเกิดว่าไม่คุณหนูจริงๆแบบว่าชีวิตแบบว่านั่งแบบ รถหรูจริงๆแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะใช้แรมได้นะคะเพราะว่าแรมเนี่ยแค่คุณแบบวางเนี่ยมันก็มีความ scratch ได้แล้วนะฮะ <laughs> แค่เอาผ้าเช็ดใดๆก็คืออาจจะมีรอย scratch ได้แต่ว่าคาเวียร์เนี่ยทนถึกนะฮะถึกทนนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Chanel Boy ไซส์10นะครับตัวนี้นะครับซึ่งก็ love มากๆนะแล้วก็ได้โดยไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะตอนแรกเนี่ยไม่ได้มองไว้เลยครับไม่ได้มองเพราะว่าคิดว่าไม่ได้แล้วก็ไม่มีความเขาเรียกว่าไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะไปซื้อเพราะว่าใจจริงเนี่ยตอนแรกนะครับนัทบอกเลยว่านัทอยากได้ Chanel 19 ที่เป็น One Leg All Chain แต่สีดำมันไม่มีของครับแล้วก็นัทเนี่ยก็เลยมองอีกแบรนด์หนึ่งก็คือHermes ที่เป็น on ตัว Garden Party นะครับแต่ว่า Garden Party เนี่ยก็Hermes เนี่ยพอเราไปหน้าช็อปปุ๊บนางบอกว่าอ๋อขอโทษนะคะสำหรับกระเป๋าและเครื่องหนังนะคะช่วงนี้ไม่ขายนะคะจะเป็นการขายหลังจากปีใหม่นะคะ ก็คือไม่โดนและไม่ได้แล้วแต่เราเห็นไกลๆแล้วว่ามี Garden Party ที่เราอยากได้อยู่นะคะซ่อนอยู่ตรงนั้นดิฉันเห็นเป็น display อยู่แต่ว่านางไม่ขายก็เลยไม่เอาก็ได้ แล้วก็เลยมองไปอีกแบรนด์นึงครับก็คือตัวGucci นะครับ Gucci Hospice นะครับซึ่งก็เป็นแบบ Gucci ที่แบบน่าซื้ออะไรเงี้ยเนื่องจากว่ามันแบบราคามันแบบจับต้องได้แล้วก็มันฟังก์ชันนะครับมันใช้ได้หลายอย่างอะไรเงี้ยซึ่งอีเนี้ยไม่ได้อยู่ในแบบความแบบตั้งใจเลยแต่ว่าไหนๆเจอแล้วเนาะแล้วก็บอกว่า SA ก็พูดว่าถ้า คุณนัทไม่ซื้อวันนี้นะฮะคุณนัทพรุ่งนี้คุณนัทก็ต้องมาใหม่นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยไม่มีของด้วยนะฮะคุณนัทเพราะว่ามีใบเดียวนะฮะใบเดียวของ SA เนี่ยอาจจะควักขึ้นมาได้อีกนะฮะ <laughs> ณจุดนั้นนะฮะเราก็ต้องคว้ามานะฮะเพื่อให้นะฮะมีนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับใครนะครับที่ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงยังอยู่ในช่วงของการ มาตรการโควิด -19 นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาตัวรอดนะฮะแล้วก็ตอนนี้โอไมครอนนะฮะก็กำลังจะเข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วเข้ามาแล้วแหละนะฮะแต่ว่าปีใหม่เนี่ยก็กลัวมากๆเลยนะฮะที่จะมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะก็อยากให้ทุกคน safe safe นะครับอย่าการ์ดตกกันนะฮะก็ทุกคนต้องป้องกันตัวเองนะครับเพื่อให้เราเนี่ยถอดหน้ากากกันโดยเร็วนะฮะแล้วก็ ทุกคนจะได้กลับมาทำงานทำอะไรต่างๆที่เราอยากทำกันได้อย่างอิสระมากขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในปีนี้ยาวๆไปเลยนะครับแต่คิดว่าปีนี้คงไม่ซื้อกระเป๋าแล้วนะฮะหรือว่าใครอยากสปอนเซอร์กระเป๋ามาก็คือส่งมาได้นะฮะแต่ว่าไม่ซื้อแล้วนะฮะมั่นใจเลยนะฮะพอแล้วนะฮะไม่ได้แล้วนะฮะก็ต้อง <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ราคา Chanel นะครับมีแว่วมาว่าจะปรับอีกแล้วนะครับก็คือปรับขึ้นแน่ๆนะครับไม่นิ่งแน่ๆเพราะว่า ค่าเงินเนี่ยมันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างของที่เรา import เข้ามาขายช่วงนี้ราคาก็ขึ้นหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Chanel ก็คงไม่รอช้าเสียโอกาสในช่วงนี้นะครับก็ต้องปรับแน่ๆแต่ว่าจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเรารอลุ้นกันต่อไปนะครับถ้าคลิป on แล้ว Chanel ปรับแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตราคาให้แต่ถ้าคลิปยังไม่ on นะครับราคานี้ยังเป็นราคาที่คุณสามารถเข้าไปซื้อได้ในราคา 21,500 บาทนะครับใน Chanel ไซส์10นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่อยากมี Chanel ใบแรกแล้วก็ casual หน่อยๆนะครับไม่ต้องดูเป็นทางการมากนักนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวนะจะมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่าระหว่าง Chanel 19 นะครับในคลิปก่อนหน้านะครับซึ่งขึ้นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ Chanel 10 ใบนี้นะครับนะจะ love ใบไหนมากกว่ากันแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ